สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันอังคาร 21 พฤษภาคม 2024 วันนี้เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่ 7 เทศกาลธรรมดานะครับก็จะนำเอาบทอ่านจากบทเทศกล่าวถึงหนังสือปัญญาจารย์โดยนบุญเกโกรีแห่งนิสาพระสังฆราชที่มีหัวข้อบอกว่ามีเวลาเกิดและมีเวลาตายมีเวลาเกิดและมีเวลาตายความจริงที่ว่าเป็นธรรมดาที่การเกิดและการตายย่อมเกี่ยวโยงกันคำกล่าวของพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ถูกแสดงไว้อย่างชัดแจ้งการตายย่อมตามการเกิดและทุกคนที่เกิดมาในที่สุดก็ต้องจบลงที่หลุมศพมีเวลาเกิดและมีเวลาตายข้าแต่พระเจ้าขอข้าพเจ้ามีเวลาเกิดและเวลาตายที่เหมาะสม แน่ละไม่มีใครจะคิดว่าพระองค์ถือการเกิดและการตายตามธรรมชาติของเราเป็นกิจการแห่งคุณธรรมน้ำใจของเราก็ไม่มีส่วนในกิจกรรมนี้ด้วย เหตุว่าการเกิดไม่ได้เป็นมาเพราะน้ำใจของสตรีหรือความตายก็ไม่ได้เป็นมาเพราะบุคคลหนึ่งเลือกที่จะตายเป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีคุณธรรมหรือพยศชั่วใดอยู่เหนือความควบคุมของเรา เราจึงต้องพิจารณาว่าเวลาเกิดและเวลาตาย ที่เหมาะสมคืออะไรข้าพเจ้าคิดว่าการเกิดที่เรากล่าวในที่นี้หมายถึงความรอดของเรา ตามคำกล่าวของประกาศกอิสยาห์ที่ว่าเมื่อบุรุษผู้หนึ่ง ให้กำเนิดแก่ความรอดของตนความเจ็บปวดแห่งวิญญาณของเขาหลังจากที่ได้ก่อให้เกิด ขึ้นในความยำเกรงพระเจ้าพูดอีกในหนึ่งว่า เราเป็นบิดาของเราเองอาศัยเจตจำนงที่ดีและการเลือกอย่างอิสระ เราให้กำเนิดแก่เราเองนำเราเองไปสู่ความสว่างเราทำเช่นนี้ ก็เป็นเหมือนผลในการรับพระเจ้ามาในเราเมื่อเราถูกรับเป็นบุตรของพระเจ้าบุตรแห่งผู้ทรงสรรพานุภาพบุตรแห่งพระผู้สูงสุดอีกฝ่ายหนึ่งเราอาจจะทำให้ตัวเราไม่เกิดผลไม่สมบูรณ์และขี้โลกตามวาจาของท่านอัครสาวกที่ว่าในเมื่อรูปแบบของพระคริสต์เจ้ามิได้ประกอบขึ้นในเรา เหตุว่า คนของพระเจ้าจะต้องบรรลุวุฒิภาวะในเมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าเราเกิดในเวลาอันเหมาะสม อันเหมาะอย่างไรก็เป็นการเข้าใจแจ่มแจ้งว่าเราจะตายในเวลาเหมาะอย่างไรด้วย เหตุว่าสำหรับนักบุญเปาโล ไม่ว่าเวลาใดๆก็เป็นเวลาเหมาะ ที่จะตายดีท่านประกาศเรื่องนี้ในหนังสือของท่าน ข้าพเจ้ายืนยันประหนึ่งเป็นคำสาบานในเมื่อข้าพเจ้ากล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่าข้าพเจ้าจะตายทุกวันและที่อื่น อีกท่านกล่าวว่าเพราะเห็นแก่ท่านเราได้สู้ทนความตายอยู่ทุกวันและเราเองก็มีคำตัดสินลงโทษให้ตายอยู่ในเราแล้วที่จริง ไม่เป็นการยากที่จะเข้าใจว่าท่านเปาโลนั้นตายทุกวันอย่างไรท่านเป็นผู้ที่ไม่เคยเจริญชีวิตในบาป มัธยัสถ์ร่างกายของท่านอยู่เสมอ และรับทนไว้ในกายของท่านซึ่งพระกายของพระคริสต์เจ้าผู้กำลังตายท่านถูกตรึงกางเขน ไว้พร้อมกับพระคริสต์เจ้าตลอดเวลาท่านไม่เคยเจริญชีวิตเพื่อตนเองแต่มีพระคริสต์เจ้าเจริญชีวิตอยู่ในท่าน ตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า นี่แหละเป็นเวลาซึ่งจะนำมา ซึ่งชีวิตแท้จริง เพราะพระเจ้าตรัสว่าเราจะทำให้ตายและจะทำให้มีชีวิต ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าการตายจากบาปและกายได้รับชีวิตใหม่ฝ่ายจิตเป็นพระคุณแท้ของพระเป็นเจ้าครับนี่ก็เป็น หนังสือปัญญาจารย์ก็พูดถึงการเกิดมาและก็ความตายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ภายหลังก็นักบุญเปาโลก็นำมาพูดนี่กับวันนี้นักบุญเกรกอรีนิสาก็อธิบายให้เราเข้าใจว่า ชีวิตของเรานั้นก็มีการเกิดมาแล้วก็เราก็จะมีเวลาตายการเกิดมาของเราในโลกนี้ก็แน่นอนเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงโปรดให้เราเกิดขึ้นมาในโลกนี้นะแต่ธรรมชาติก็จากพ่อแม่อะไรของเราก็แล้วแต่ แล้ววันหนึ่งเราก็จะต้องจากโลกนี้ไปแต่เราจะไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่เราจะอะไรเมื่อไหร่แต่ว่าในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องคิดคำนึงถึงเสมอว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ได้รับพระพรได้รับชีวิตแล้วในความเชื่อของเราคือมีชีวิตของพระเป็นเจ้าที่อยู่กับเราแล้ว และเมื่อถึงเวลาที่ร่างกายของเราจะต้องสูญสลายไปแล้วมาพูดง่ายคือเราจะต้องตายความเป็นมนุษย์ของเราจะจบสิ้นไปนั้นชีวิตของเรานั้นก็ยังต้องอยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกนะครับต้องมีชีวิตใหม่ฝ่ายจิตดังที่นักบุญเปาโลก็บอกไว้ ไม่ว่าจะเกิดหรือจะตายก็มีชีวิตอยู่กับพระเป็นเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ แล้วเราได้ยินคำพูดใช่ไหมพระเยซูเจ้าบอกเราเป็นพระเจ้าของทั้งผู้เป็นและผู้ตายก็หมายความว่าพระองค์นั้นก็เป็นพระเจ้าของทุกๆคนนั่นเองในเวลาเดียวกันในแต่ละวันเราจึงถูกเชื้อเชิญได้รับการเชื้อเชิญให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่น เกิดมาด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยพระพรของพระเป็นเจ้า และ ได้รับพระพรสำหรับการดำเนินชีวิตที่ดีในแต่ละวันแล้วเราก็จะตายและเมื่อเราตายแล้วเราก็จะได้รับพระเกียรติมงคล เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าถ้าหากว่าเรามีชีวิตในระหว่างที่ ดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างดีนะครับนี่คือความเชื่อวันนี้ที่หนังสือปัญญาจารย์ก็บอกเราอย่างนี้อธิบายโดยนักบุญเกรกอรีแห่งนิสาที่เราได้ฟัง ดังนั้นพี่น้องขอให้เราได้มั่นใจและก็เจริญชีวิตด้วยความเข้มแข็งด้วยความดีด้วยความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้อง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด